ครับสวัสดีครับผู้ชมทุกท่านนะครับที่เข้ามาชม YouTube นะครับ จากเว็บ Honda Certified Used Car นะครับรถใช้แล้วคุณภาพดีครับรถสวยไม่น้อยนะครับ ครับวันนี้เล็กขออนุญาตรีวิวนะครับเป็นตัว Honda Jazz นะครับ หนึ่งจุดห้า วี นะครับรุ่นนี้เป็นรุ่น จี อี นะครับ สภาพสวยมากเลยครับรถปี สองพันสิบสอง นะครับ ราคาพิเศษเลยครับอยู่ที่ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ลูกค้าประวัติเครดิตดีนะครับสามารถจัดเต็มได้เลยนะครับ อ่าลูกค้าจ่ายเงินไม่เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับสามารถออกรถ Honda Jazz นะครับ หนึ่งจุดห้า วี นะครับ รถปี สองพันสิบสอง นะครับ เลขไมล์ เก้าหมื่นแปดพัน กิโลนะครับไมล์น้อยมากครับเป็นรถมือเดียวเลยนะครับลูกค้า แนะนำเข้ามาชมรถก่อนได้นะครับที่โชว์รูม Honda นะครับ ครับเดี๋ยวมาชมห้องสัมภาระท้ายหน่อยนะครับ ห้องสัมภาระท้ายกว้างนะครับ เบาะแถวสองสามารถพับได้นะครับลูกค้า อ่ะเดี๋ยวเล็กลองพับให้ดูนะครับ ใช่ครับพับได้สองข้างเลยนะครับลูกค้าครับ อ่ารุ่นนี้รองรับ อี ยี่สิบ แล้วนะครับ ประหยัดน้ำมันมากครับ อ่าเดี๋ยวมาดูภายในหน่อยนะครับภายในเป็นเบาะหนังนะครับ เบาะไม่มีรอยขาดนะครับ ภายในสะอาดมากเลยครับ ลูกค้าคนเก่าดูแลเป็นอย่างดีเลยครับ มาดูด้านหน้านะครับ สวยครับ ภายในยังใหม่อยู่เลยครับคอนโซลนะครับ สภาพสวยมากครับใครมองหาอยู่นะครับ เล็กแนะนำเข้ามาชมรถก่อนได้นะครับหรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ครับ อ่าเลขไมล์เก้าหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามกิโลครับไมล์แท้นะครับการันตีได้เลยครับ คันนี้ผ่านการตรวจเช็คจากโชว์รูมเราเรียบร้อยนะครับ สวยมากครับ ครับลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมมาได้นะครับเบอร์โทรเล็กนะครับเป็นเบอร์ศูนย์ เก้า หนึ่งนะครับเจ็ด สาม ห้า สอง สาม หก แปดนะครับ ยังไงเล็กขออนุญาตรีวิวแค่นี้ก่อนนะครับครับสวัสดีครับ